แล้วแล้วก็ไปทะเลอ่ะ มา เที่ยวที่ไหนครับหมอ
สวนละไม เราจะมาเที่ยวแล้วก็กินผลไม้กันนะคะ ตามกันไปเลย มาถึงแล้วชมบรรยากาศกัน ว้าว เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันนะเพื่อนๆ จุดจำหน่ายบัตรแล้ว จุดจำหน่ายบัตรบุฟเฟ่ทุเรียนที่นี่มีสองราคานะครับ ผู้ใหญ่แปดร้อยห้าสิบส่วนเด็กสี่ร้อย แล้วก็ผู้พิการหกร้อยเนาะ มีทั้งหมดสามรอบ ซึ่งแพ็กเกจแพ็กเกจ A ก็จะมีทุเรียนตามนี้เลย ของกินมากมาย ส่วนแพ็กเกจ B จะไม่มีทุเรียนราคาก็จะถูกลงหน่อย เพื่อนดูกันเลย ข้างหน้าสวนละไมจะมีร้าน Coffee and Bakery ด้วย ก็จะมีร้านให้เรานั่งนะคะ ใช่ไหมทับทิมตรงนี้มีร้านอาหารให้เรานั่งเนาะ ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูกัน ก็จะมีขายผลไม้หน้าสวนราคาก็พอๆกับกรุงเทพเลย ไปซื้อที่กรุงเทพก็ได้ นี่นะ ของกินก็เยอะแยะ เราได้บัตรแล้วไหนดูหน่อย
สีอะไรคะทับทิมสีแดงของป้าป๋าสี
เดี๋ยวรถรางมาแล้วขึ้นได้เลยนะครับ
เหลือง
เหลือง โอเค
ครับใส่ข้อมือให้เรียบร้อยเลยแล้วเดี๋ยว
ก่อนเข้าเราต้องใส่ข้อมือให้เรียบร้อยนะ
เราลงมาจากด้านบนจะมีพนักงานตัด
ขวากันเนาะ
อ่า
ออกให้
ขวาอย่าไปขวา
นะครับตัดออกให้ ครับท่านที่มาใหม่นะติดต่อทางด้านหน้าได้เลยนะครับติดต่อทางด้านหน้าได้เลย
อ่า เราต้องใส่ข้อมือก่อนนะ นี่ของเด็กค่ะ
ครับเดี๋ยวรอรถรางเรา
อ่า ผู้ใหญ่เป็นสีเหลือง
มันเป็นทุเรียน
ครับใส่ข้อมือเสร็จแล้วเห็นได้นะข้างบนเรามีอาคารขนาดใหญ่
เรามาลุ้นกันว่าฝนจะตกไหมดูสิเพื่อนๆฟ้ามืดตึ๊ดเลย
นะครับขนาดใหญ่เลยสามารถหลบฝนได้นะครับ
แต่เขาบอกว่าข้างบนอ่ะมีที่หลบฝนนะที่นี่ก็มีที่จอดรอบๆบรรยากาศดีมากๆเลยเพื่อนๆ
หลบฝนได้
อืมตรงนี้มีฟาร์มแกะด้วย ไป เราพาไปชมวิวกันต่อ อ๋อ วันนี้อากาศดีและไม่มีแดดแต่ก็ต้องมาลุ้นกันว่าฝนจะตกหรือเปล่า เพื่อนดูนะ โอเค เราซื้อบัตรกันแล้วเดี๋ยวเรานั่งรถรางเข้าไปในสวนกัน เราเจอกัน และแล้วฝนก็ตกลงมา แง่แง่แต่เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็เข้าไปในสวนได้นะ ขึ้นรถรางกันไปแล้วนะ
ตรงนี้สองร้อย
ลงเนินแล้วนะคะ อ๋อมีความเก็บตรงนี้ไงครับพี่ อ๋อนี่ไง รถที่พักอ่ะ ใช่ รถจอด
เรามาถึงที่เขาให้ทานอาหารกันแล้ว ก็จะเป็นบูธต่างๆเนาะที่เขาให้มาทานกัน เดี๋ยวเราค่อยเดินไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง ทับทิมเริ่มด้วยอะไรคะ ไอติมมะนาวของโปรดของหนูเอง อร่อยไหมคะ อร่อย
และนี่ก็เป็นอาหารที่เราไปตักกันมา มีขนมจีนแกงไก่ ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวทุเรียน ส้มตำก็จะมีสองแบบเป็นตำไทยกับตำปลาร้า มีเงาะ ลองกอง สละ แล้วก็น้ำผลไม้ต่างๆ เนาะ น่าทานมากๆเลย มีไก่ทอดด้วยสำหรับทับทิม มาดูกัน มังคุดน่ากินขนาดไหน สดๆลูกใหญ่ๆ เนื้อขาวอวบเนียนมากๆ บอกเลยกินไปเยอะมากๆเลย และนี่ก็เป็นเงาะสดใหม่จากต้นเช่นเดียวกัน น่ากินสุดๆ หวานฉ่ำล่อนกรอบ
ทับทิมก็เสียเงินขึ้นมากินอะไรคะ
ไอติม
กินไอติมค่ะ <laughs> เด็กคนเนี้ย กินบุฟเฟ่ที่ไหนก็ไม่คุ้มหรอกค่ะ
เราพามารีวิวบูธอาหารต่างๆกัน ก็มีส้มตำนะ จะมีแม่ค้าตำให้สดๆเลย มีไก่ทอดแต่ตอนนี้หมดแล้ว เดี๋ยวเขาทำมาเพิ่ม ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวทุเรียน ตรงนี้เป็นขนมจีนน้ำยาป่า น้ำยาแกงไก่เขียวหวาน มีไก่เยอะมาก แล้วก็มีผักให้เติมไม่อั้นเลย ใครอยากจะกินกี่จานตักได้เต็มที่ มีผักสดๆให้เราเติมตลอด ส่วนตรงนี้เป็นน้ำผลไม้ต่างๆ น้ำสมุนไพร แล้วก็เป็นขนมหวาน ใครชอบขนมหวานก็ตักทานได้เลย ถัดมาก็จะเป็นบูธของสลัดบาร์ มีผักสดๆต่างๆ ให้เราเลือกทานได้ตามใจชอบเลย และตรงนี้ก็เป็นผลไม้สดให้เราเลือกทาน ไฮไลท์อยู่ตรงนี้เลย มังคุดและเงาะสดๆจากสวน ทานได้ไม่อั้นเช่นเดียวกัน มีลองกองด้วย มีน้ำดื่มให้เราทาน และตรงนี้ทุกคนอาจจะสงสัย ก็ใครที่ไม่ได้ซื้อโปรโมชั่นที่บุฟเฟ่ทุเรียน เขาก็มีทุเรียนมาขายให้ ซึ่งครอบครัวเราก็มาซื้อเช่นเดียวกัน เราไม่ได้กินโปรโมชั่นบุฟเฟ่ทุเรียนนะ โดยที่เขาเอาทุเรียนมาขายในราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท คนก็มาต่อคิวกันซื้อมากมายเลยทีเดียว และนี่ก็เป็นทุเรียนที่เราซื้อกัน หมดนี้ประมาณ สี่ร้อย บาท ก็ประมาณ สอง โลหน่อยๆนะ ก็ได้กินพออิ่มหนำสำราญใจ ซึ่ง น่าจะเพียงพอคุ้มกว่าการที่เราเสียค่าบุฟเฟ่ต์
เรามาถ่ายรูปกัน Suan Lamai เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูทุเรียนข้างบนกัน โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปกันนะ ไปตรงนี้ ชมวิวกัน ว้าว สวยมากเลย ฝนเพิ่งหยุดตกเนี่ย ข้างล่างเป็นสวนอะไรนะ สวนผลไม้ ไปเลยค่ะ
ได้นะครับท่านใดประสงค์จะเก็บรูปเป็นความประทับใจ ระหว่างครอบครัวนะครับเพื่อนฝูงหรือทีมงานนะครับเรียนเชิญได้
ใช่ต้องเดินระวังด้วยนะ เพราะว่าฝนตกพื้นจะลื่น เดี๋ยวเพื่อนๆตามทับทิมไปเลย ไปค่ะไป นี่เพื่อนๆเห็นสวนทุเรียนไหมทุเรียนเต็มเลย เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกัน ตอนนี้ป้าป่าเหนื่อย ทำไมคะ โอ้เต็มเลย นี่ป้าป่าเหนื่อยมากเลย แก่แล้ว อ่ะทับทิมเดินขึ้นไปลูก นี่ตรงนี้ก็มีลูก นี่ เขาห่อไว้อยู่
หนูก็รู้
อ่า เดี๋ยวเราไปดูกัน
หนูก็คิดว่าอะไรสีแดง
โอ้ยป่าต้องถอนแมสแล้วหายใจไม่ทัน เฮ้ย
เยอะมาก
เออ นี่ไงถึงแล้วลูก เราไปดูกัน
ป้าป๋านั่นไง
เห็นไหมเพื่อนๆ เจอแล้ว ดูสิ อันนี้ไม่รู้พันธุ์อะไรน่าจะเป็น
ป๊าป๋า
ฮะ เฮ้ยตกด้วยเสียดายจัง ตรงนี้เป็นทุเรียนเตี้ยๆเราเดินมาถึงแล้ว เดี๋ยวทับทิมจะไปถ่ายรูปกับดงทุเรียนกันนะเพื่อน เห็นยัง โอเคไหนทับทิม ตรงนี้เหรอ เพื่อนตามมาดูเราพามาชมสวนทุเรียน เห็นไหมอ่ะเต็มเลย มีลูกเล็กลูกใหญ่ คนก็มาถ่ายรูปเยอะหน่อยๆ ไปค่ะ ทับทิมพาเพื่อนๆไปดูต่อ คนเยอะจะเสียงเสียงดังหน่อยนะ
ไปเรียกหมาม้าขึ้นมา
ค่ะ
พาหนูไปเรียกหมาม้าขึ้นมา
อืม ไป โอ้ยต้นนี้ลูกดกมากครับพิมมาเร็ว นู่นลูกเต็มเลย เห็นไหมคะ เพื่อนเห็นไหมเต็มเลย โอ้ ตามทับทิมไปดูต่อ โอ้ยไปตรงนู้นแต่ต้องระวังนะคะ
แต่ต้องขึ้นบันไดก่อน
โอเค ไปไป ไปกันต่อ ทุเรียนลูกเบลเลอร์เลย
ป๊า
ฮะนี่เพื่อนๆตามมาดู เป็นพวงเลย ว้าว อ่า ตรงนั้นก็มีเยอะไปหมด
ป๊ามาเนี่ย
ก็มี ทับทิมจะพามาดูทุเรียนใกล้ๆนี่
ทำมาพักตรงนี้ก่อน
โอ้ยเดี๋ยวเราพักก่อนเหนื่อยไหมคะ เหนื่อยมาก
มาพักตรงนี้ก่อน
ป้าป่าเหนื่อยมากค่ะ ดูทับทิมต้องพักก่อนค่ะ
พักก่อน
<laughs> โอเคเดี๋ยวเรารอถ่ายรูปตรงนี้แล้วเราก็ลงฟาร์มแกะด้วยทับทิมกำลังจะไปให้อาหารแกะ ไปเลยค่ะ ทิมกำลังให้อาหารแกะค่ะ ยื่นเข้าไปเลยลูก
ดีจังเลยนะนี่มันอะไรเนี่ย ป๊ามันกำลังกินอยู่
อืมมันกำลังกินอร่อยเลย
เรามากินเสร็จก่อนก็
เขายื่นไปเลยลูก
อยาก
ตรงนี้นะเป็นสวนละไม ชีฟฟาร์มเป็นจุด ถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งทับทิมกำลังจะไปถ่ายรูปนะเป็นจุดถ่ายรูปของสวนละไม ไปดูกัน นี่ไง ผลไม้เต็มเลย คนก็มารอถ่ายรูปกัน ทับทิมกำลังรอคิวอยู่
เรามาถึงที่ไข่ตู้ที่หนู
ถ่ายรูปผลไม้จำลองใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวทัพพิมจะถ่ายรูปนะ
เราเจอเราเจอต้นไม้อะไรก็
เจออะไรอีกแล้วล่ะ โอ้ย
ต้นไม้อยู่
อ๋อยุยๆเขาเรียกว่าต้นตำลึงลูก
เห็นแม่ปูเป้เอาไปทำอาหารต้มส้มตำ
ใช่ <laughs>
แม่ปูเป้เอาไปทำส้มตำ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้เราขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้าว่าเราจะไปเที่ยวไหนกัน บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เลิฟๆนะคะ